นี่กับบ้านเฮือนแถวอันอยู่ติดกับอันคะอันกาเวสตันเนี่ยอันเมืองอ่ะนะจะมีกาบีชบ่เจอจะมีกาบีชน่แหละเมืองนี่มันอยู่ริมทะเลนี่แหละบาบ้านกเจ้าน่ะเป็น2ชั้น3ชั้น4ชั้นน่นะตัวใต้ทางข้างล่างนั้นน่ะบ่บ่บ่นอนบ่ได้เด้เพราะว่าน้ํามันสิท่วมเด้พี่น้องบ้านงามๆ สูงๆูงเขาเจ้าเห็ดสูงสูงอันใต้ทุดมันหันเป็นที่จอดรถเขากน,น้อนมากใส้คือบ้านเพราะว่าย้ําฝนตกฝ้าลมเพราะว่าลมพายุเรือฝนสิตกเปียงมามันจะท่วมบ่เขาเจ้าไว้จอดรถอยู่ข้างล่าง,งาน้ําดีน้ําทะเลพี่น้องน้ําทะเลนี่ คุณขนาดไปนอกบัเป็นตาอาบเด้อมันเป็นน้ำขีดโคลนนะทะเลบระสะอาดแถวนี้นะมันมันบรสอใส่คือ Pacific Ocean ทางแคลิฟอร์เนียได้พี่น้่งอยู่แถวนี้มันเป็นน้ำโคลนน,น,นน้ำขุ่นโอ้งามเด้อนกอี่ยงนี่นะนกเต็มเลยนกหน่อย บ,บรรยากาศก็กดียูพี่นอ้องเมายางสูตรอากาศสดก็โอเคแต่ว่าน้ำทะเลสีบองน้ำไหลสีมันคุณโพดนกเป็นตาหักเนะเานะมัเล่นน้ำกันป้อมแปมป้อมแปมเด้อถายบรรยากาศวิวมาให้เบิ่งพี่น้องชมวิวไปเด้อชมวิวกัน บรรยากาศแถวนี้เด้ออยู่รัฐเท็กซัสเด้อพี่น้อง นกลายหลายพี่น้องนะจับอยู่สายไฟนะนกลายแท้ไลายว่าแถวนี้นะนกมันอยู่มันอยู่ใกล้คลิ้มทะเลนะพี่น้องมันนกหลายแล้วก็อันทะเลอยู่นี่มันก็เป็นโคลนเป็นดินโคลนอ่ะนะ บริษัทะปะบอน้ำมันเนี่ยพี่น้องเด้ออยู่ในยุรัสยุตเท็กซัส ไฟเซฮุงๆเพิ่นไฟแจ้งๆเด้อนั่นน่ะบ่อน้ำมันพี่น้องเนบริษัทน้ำมัน